หามุมภายในของรูปหลายเหลี่ยม ด้วยสติกเกอร์แชท เรื่องเล่าคณิตศาสตร์เหนือจินตนาการที่แรกและที่เดียวในโลก สอนโดยครูพิชานอฟสกี้หรือนินจานชานอฟสกี้ นินจาก็มาจากนินจาบวกอาจารย์นั่นเองนะครับ ดีกรีปริญญาโทจาก Imperial College London มหาวิทยาลัย top 5 ของโลก และ ปริญญาตรีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้านคณิตศาสตร์โดยตรงได้เกียรตินิยมนะครับ เป็นคณิตศาสตร์โดยตรง ทั้งสองวิทยาลัยเลยสองมหาวิทยาลัยเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยน้องๆและผู้ปกครองที่ฟังอยู่จึงมั่นใจได้ว่าความรู้ content ที่เราให้ทางคณิตศาสตร์เนี่ยต้องเป็นระดับสุดยอดของสุดยอดของสุดยอด ultimate นะครับ ultimate นั่นเองจริงแล้วคือ ultimate ultimate คือ ultimate บวก math โอเคไหม และไม่เพียงเท่านั้นเรายังจะแถมครูพิชานอฟสกี้เนี่ยจะแถม เทคนิคการพัฒนาตัวเองสไตล์นินจาชานอฟสกี้ที่ศึกษามาจากแหล่งความรู้การพัฒนาตัวเองทั่วโลกทั้ง จากทั้งในประเทศและต่างประเทศเขาอบรมมากมาย ลงทุนกับตัวเองไปเยอะมากเป็นล้านอ่ะเป็นล้าน นะครับ และ อ่านหนังสือพัฒนาตัวเองมากมายหลายเล่มนะครับ จะเอามาสรุป ให้ฟัง นะพร้อมกับความรู้คณิตศาสตร์ ดังนั้นเนี่ย น้องๆเนี่ยจะไม่ใช่ได้ความรู้คณิตศาสตร์อย่างเดียวนะ แต่จะได้เทคนิคการ เรื่องของพัฒนาจิตใจจิตวิญญาณตัวเองด้วย หรือไม่ใช่น้องๆ บางทีเป็นผู้ใหญ่หรือใครก็ตามที่มาฟังก็จะได้ความรู้ตรงนี้ด้วยดีไหม น่าสนใจไหมอ่ะนี้นะครับ เรื่องเล่าคณิตศาสตร์เหนือจินตนาการนะครับ มาดูกันนะครับ วันนี้เราจะสอนภาพนี้เลยการหามุมภายในของรูปหลายเหลี่ยมนะ ภาพมาไงเนี่ยนะ อย่าลืมนะ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นสรุปนะ ถ้าเกิดเอาเวอร์ชั่นเต็มเนี่ยเวอร์ชันเต็มแบบสอนละเอียดยาวๆแบบลึกซึ้งเลย น่าจะเกินคือมันจะเกิน 10 นาทีอ่ะนะ อันนั้นอ่ะก็ให้ไปดูในแอปสีแดงนะครับ แอปสีแดง เนี่ยก็คือแดงเหมือนชุดนินจาเนี่ยแหละ โอเค ทีนี้เรามาดูกันนะ ภาพนี้นะครับ เราจะตั้งชื่อตอนว่า นินจาชักดาบปราบงู สู้เพื่อสโนว์แมว โอเคไหม จริงๆแล้วอันเนี้ย ไอตัวเนี้ยมันชื่อว่าสโนว์แมวนะ เพราะว่าจริงๆมันต้องมีหนวด แต่อันเนี้ยเป็นภาพรุ่นเวอร์ชัน Beta Mix หนวดมันหลุด <laughs> โอเคไหมดังนั้นจริงๆมันต้องเป็นมันมีหนวดมันจึงชื่อสโนว์แมวไม่ใช่ snowman มันคือ snowman ที่มีหนวดเนี่ยก็คือสโนว์แมว นะดังนั้นเนี่ย สูตรการหา ผลรวมของมุมภายใน ของรูปหลายเหลี่ยมผลรวมอ่ะอย่างเช่นว่าอันเนี้ยเห็นไหมรูปสามเหลี่ยมเต็นท์เนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมเห็นไหม ผลรวมของมุมภายในก็คือเอา3มุมเนี้ย มุมเนี้ยบวกมุมเนี้ยบวกมุมเนี้ยบวกกันน่ะต้องได้180โอเคไหม แต่อันเนี้ยสูตรที่เรา จะสอนในวันเนี้ย มันจะได้กับสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมเจ็ดเหลี่ยมแปดเหลี่ยมได้จนถึง n เหลี่ยมเลยได้หมดเลยนะครับสูตรนั้นก็คือ แต่ดูจากรูปได้เลยนะ ดูจากรูปได้เลย ก็คือ เห็นไหม1ดาบเป็นเลข1เห็นไหม180เห็นไหมสโนแมวไอ้สโนแมวเนี่ยเห็นไหมตัวเล็กตัวเป็นเลข8เห็นไหมแล้วก็0เห็นไหมโดนัทคือเลข0เห็นไหมโลโดนัท <laughs> โลโดนัทใช้โดนัทก็ทิ่มไปตรงกลางก็ โดนตัวนะสิจ๊ะ ต่อไป นินจานินจาย่อมาจาก N ไง ฮะนินจา N I N J A ถูกไหมมันก็คือ N โอเคไหมจริงๆแล้วไอ้ตัวเนี้ย ก็ออกแบบมาจากตัว N นั่นเองแต่ว่าอันเนี้ยใครอยากไปรู้ว่าที่มายังไงวิธีการออกแบบอะไรก็ไปดูในแอปสีแดงโอเคไหม N นะนินจาย่อมาจาก N N I N J A ก็ให้เหลือ N ตัวเดียวใช่ไหม N แล้วก็ดาบเป็นไงดาบก็ทิ่มอย่างนี้ก็เป็นลบไงลบ มีใครไม่เห็นไหมเนี่ยเป็น2เห็นไหมดังนั้นเนี่ยสูตรนี้มันก็คือสูตร1 8 10เดี๋ยวแป๊บนะ พอไปโดนเพื่อภาพอื่นมันจะไม่ชัดต้องร้อนอีกทีหนึ่งโชว์โอเค นะ180 n ลบ2นั่นเอง นะเดี๋ยวจะเขียนให้ดูบนกระดานนะแป๊บหนึ่งนะวืด เรามีดาบให้ดูด้วย <laughs> นินจาชักดาบไงชักดาบนี่ ชักดาบปราบงูนะ งูก็ เดสมอเล่อย่างนี้เดสเลี่ยงแล้วโอเคไหม งูนะจ๊ะงูตาย โชเดตายนะครับ ชักดาบปราบงู นะครับ สู้เพื่อสโนว์แมวโอเคไหม เดี๋ยววาดรูปให้ดูนะครับวาดรูปให้ดูนี่ไงเอาให้ชัดไปเลยนะ แต่ว่าเวลาวาดอาจจะไม่เหมือนในภาพเพราะวาดเร็วๆโอเคไหม ฟึบฟึบดาบนี่แล้วก็สโนว์แมวสโนว์แมววาดแบบเร็วๆวูบโอเค วับแล้วก็อันนี้ผ้าพันคอหน่อยจริงๆมันมียศด้วย มียศด้วยแต่ไม่เขียนในนี้นะโอเค ปั๊บปั๊บวาดแต่ส่วนที่จำเป็นโอเค แล้วก็ ถือโล่โดนัทนี้ฟุบฟุบ แล้วก็เฮ้ยหลุดต่อ ขออีกทีนะขออีกที หลุดจอ หลุดจอ ขอเลื่อนกล้องนิดหนึ่งนะ หลุดจอโอเค แล้วก็นินจานินจาก็คือ นี่ เฮ้ยจ้ะโอเค เขียนวาดนิดหนึ่งนะปั๊บปั๊บปั๊บ โอเค วาดแบบเร็วๆนะ โอ้ยขาไม่เท่ากันแต่ช่างมัน <laughs> วาดแบบเร็วๆหลุดจอเปล่า หลุดจอ ไม่เป็นไรนะก็นี่ไง น่าจะได้แล้วล่ะเห็นไหมโอ้อยู่ในจอพอดีโอเค ขอวาดเสื้อให้มันนิดหนึ่งโอเคปับปับ ตีนใหญ่ไปนิดนึง ปรับหน่อยโอเค แบบรวดเร็วโอเคนะ จับสองมือไปเลยโอเค นะเห็นไหม ว่ามันก็คือสูตร100เลข1อย่างนี้ แล้วก็เนี่ยเลข8เห็นไหมสโนว์แมวเลข8แล้วก็ โล่คือเลข0เห็นไหมชี้ไปเลยเห็นเลย แล้วก็นินจาคือ n ไง n แล้วก็ดาบก็เป็นลบนะดาบก็เป็นลบ แล้วก็งูเป็นเลข2เห็นไหม ก็เป็นสูตรการหา รูปหลายเหลี่ยมหาผลรวมมุมภายในของรูปหลายเหลี่ยมก็คือ180 n ลบ2หลุดกล้องแล้วไม่เป็นไรนะนินจาหลุดกล้องก็คือดังนั้นเนี่ยเราก็เขียนสูตรมาอย่างนี้180คูณกับ n ลบ2นี่ คอนเทนต์นี้นะครับคอนเทนต์นี้เป็นสูตรลิขสิทธิ์นะครับลิขสิทธิ์ ของนินจาชานอฟสกี้นะครับ Imagine by Chanofsky เนี่ย เฮ้ยจะครบ10นาทีแล้วต้องรีบนินจาต้องรีบมาแล้ว โอเค นะ n ลบ2ดังนั้นเนี่ยถ้าจะหารูปสามเหลี่ยม มุมภายในของรูปสามเหลี่ยมก็คือแทน n เป็น3ไงเห็นไหมก็คือถ้าเท่าไหร่ก็180ไง180พอดีเลย ถ้าแทน n เป็น4ก็จะได้เท่าไหร่ แทนเป็น4มุมภายในก็จะคือ180คูณ2ใช่ไหม ก็คือเท่าไหร่360ไงเห็นไหมดังนั้นเนี่ยแทน n เป็นเท่าไหร่ก็จะได้ มุมตามนั้นเลยผลรวมของมุมภายในตามนั้นเลย อย่าลืมจะไปดูรายละเอียดให้ไปดูในแอปสีแดงโอเคไหมวันนี้สรุปก่อนนะอันนี้เนื้อเรื่องคือตอนที่ ไอ้ นินจาเนี่ย ชนะ สู้ชนะไอ้สโนว์แมวแล้วก็ สโนว์แมวแล้วก็เอามามันมาเป็นลูกกระจอกส่วนตัวนะเอามาเป็นลูกน้องเป็นลูกกระจอกส่วนตัวแต่ปรากฏว่า พอเจองูตัวเดียวไอ้เนี่ยเผ่นแนบไป หลังห้องเลยโอเคไหม เผ่นแนบไปหลังเต็นท์เลยดังนั้นเนี่ย สิ่งที่นินจาไอสิ่งที่ไอสโนว์แมวมันต้องเรียนรู้ก็คือการอะไรรู้ไหม การเรียนรู้ว่าชีวิตเนี่ยมันคือบทเรียนแล้วการเรียนรู้ นะ ชีวิตอ่ะมันคือการเรียนรู้บทเรียน เพื่อจะก้าวข้าม อะไรก้าวข้ามความกลัวของตัวเองไง นะไปสู่อะไร เรียนรู้เวลามีบทเรียนอะไรบางอย่างเข้ามาในชีวิตเนี่ยเรียนรู้เจอบทเรียนอะไรไม่ดีเข้ามาเนี่ยก็สามารถก้าวข้ามความกลัวไปสู่ความรักและความกล้าหาญได้โอเคไหม เวลาเราเจออะไรที่ไม่ดีนะให้เราเฟรมเปลี่ยนคือเฟรมให้เปลี่ยนความหมายเป็นบวกให้หมดนะเรียนรู้บทเรียนแล้วก็เปลี่ยนให้เป็นเชิงของความรักนะ ให้อภัยตัวเองให้อภัยคนอื่นอย่างนี้โอเคนะ ไปแล้วจะครบ10นาทีแล้วนะครับโอเคในวันนี้นินจาชานอฟสกี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ เมื่อมีโอกาสอีกโอเคนะครับบ๊ายบายรักนะครับขอส่งความรักและความรู้ให้กับทุกคนบ๊ายบาย